บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบหก ตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า ThanitpongMethipisit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเขตเต ภูมาเจยนตุเทวาชลถลวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสติเกยังมุนิวรวจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธรรมสวกาโลอายัมพทันตา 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 บทสวดนามการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางเปรตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางเปรตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางเปรตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติ กัปปิโลตุสมิง มหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สเพเหวะอารันเตหิ ทัสหิจารุกตตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติ กัปปิโลตุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงวจามเตหิ ภิกขุสเตหิ สเพเหวะอารันเตหิ ทัสหิจารุกตตุหิ เทวตาสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภาสยามติ อัตโขตาเทวตาสยถาปินามะพลวา ปุริโสสมัญชิตังวาผังปสาเรยะปสาริตังวาผังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคทังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกยาสุมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารถิวะเนตานิขเหตวะอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเฉตวะกิลังเฉตวะปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุลกัตตูสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต เยปิเตภิกขเวภิวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาภิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตะทโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคริขพรังปีตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิวัฏเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวพุทธะสาสะนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตะมัทขุงสาสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตตะสสาวยขาภูมากปิโลตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังชสหสาเหมวตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกวิปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสะมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตลัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจุตโลทิสาทัทละมานาอัถังสุวเนกาปิตวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตะเสโนจกันทัพโพนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสารชุพิ วัฏมนาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัฏคูนภสานาคาเวสาลาสัตตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสยาติภิยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสะมิติงวนัง เยนาคะราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนะโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสรณัมกังสุพุทธังชิตาวชราเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตัญจะพลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัฒถันเตภิกขุนังสะมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากยิกาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจนะมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวลาหกาวสุนังวาสุโวเสโถสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัฏคูสภูเทวาชลมคิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุผะนิพาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตาจะอเนชกา สุรยะรุจราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคุอาคุมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเย อัฏฐคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปรคาอคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกุนังสะมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคะนังสาสหะโอทตะไคหาปมุขะอคูเทวาวิจักขนาสธามตาหาระคะชามิสกาจะยสัสสิโนทเนียงอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกุนังสะมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมเศรษฐาชุตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมมิตาทัสเตทัสตากายาสเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกุนังสะมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะพุทธชาติมักกลีขังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาประมัตโตจัปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมโรติโสจะโสปาคะสะมิติงวนังสัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธถะ ลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโคเถนยันโตสวิชุโกตถาโสปจทาวัตติสังกุตโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวัคคิตวานจักกุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเต มระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตาพุทธะสาสะนังวิตาราเคหิปกามุงในสังลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชยปรกรนโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกากัมบีลักขกาสมุทธาภูตงคังคาจะสะพระมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพุตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจำปาทินาคกุลคันถกชยชยคัจคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยคาทีปาชยชยวรุณมุขยาตราชิตาชิตาเสนารีปสุปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกรรัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรพุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชมังคลังชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชียสุเชมังคะเลปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลพิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสกตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตะสาสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสิราโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานัง ลัก ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามะสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปิธิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิโตอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอติตังนันวาขเมยนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถติตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาชีวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังความชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้ลายท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทเวธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสะโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุกาสทาโหนตุสิราโหนตุทุกขาภมุจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาภมุจันตุ สัพเพสามะตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะพวนตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันธสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกะโรนตุสังขะยังถาตุจิรังสังธรรมโมธรรมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะถายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตเคลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจิทุกขาพยปตาจินิพยาโสกปตาจิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจัมเหหิสัมหะตังบุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลัง สพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจัตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพะโส โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ